Selfish ghost.
กดหยุดแล้วอ่านก่อนนะครับ
มาครับทุกคนก็มากับเกม Rise of Apollo นะครับผม มาครับ หมื่นหกนะ จัดไปก่อนพันห้า สิบหกครั้งว่ะ มาอย่างเยอะ เกมนี้เยอะทุกทีไม่ต้องขออะไรเยอะเลยครับ ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ถ้าแตกเนี่ย เรื่องแปลก ร้อยเก้าแปดว่ะ เฮ้ย สองร้อยสี่สิบแปด เอาละครับ ส่อแววคุ้มมาแต่ไกล ถ้าสิบห้าครั้งเนี่ย ไม่ได้สองสามร้อยก็เกินไปนะ เฮ้ย เอาละไง พูดเป็นเล่น อือหือ มันจะไม่ได้สักครั้งเลยเหรอ เกินไปหรือเปล่า เฮ้ย ไม่น่าพูดเลย โอเคโอ มาแล้วครับ อือหือ สามสิบ ก็นั่นแหละครับทุกคน คุ้มแล้วนะครับทุกคน เกินคุ้มไปหรือเปล่า จะสี่พันแล้วนะ โอ้โห เกินกว่าที่คิดไว้เยอะเลยครับ บอกเลย เกินจะคุ้ม พูดเลยว่าแบบเหลือจะเชื่อ ที่เกิน มา สี่พันไปเลย สี่พันไปเลย โอ้โห ศูนย์บาท รอบสุดท้าย โอเค สี่พันว่ะ มาเฉย บอกเลยนะครับว่าโคตรอย่างเอา มาครับ อีกดอกหนึ่งน่าจะดอกสุดท้ายแล้วแหละ จะมีตัวแถมเปล่า น่าจะมีแหละ สักตัว สวยครับผม มา ห้าสิบสี่ ยี่สิบเจ็ด ก็นั่นแหละครับทุกคน คุ้มแล้วครับ กำไรเหนาะๆ ดูที่เหลือเลยละกัน ว่าจะได้กำไรอีกเท่าไหร่ ได้เปล่า โอ้โห ไม่เท่เลยวะ เกินคุ้มไปหรือเปล่า ทำยังไงก็คุ้มเหรอครับเนี่ย อือหือ รัวๆ มาอีกสามร้อยยี่สิบเอ็ด บอกเลยว่าโคตรสุด มาครับอีกเจ็ดครั้ง จะคุ้มขนาดไหน มาอีกเจ็ดสองว่ะ มาครับสี่ทีสุดท้าย จะรอดหรือเปล่า เก้าสิบครับผม ร้อยห้าสิบสี่ หมดยัง ก็คงจะได้ประมาณเท่านี้แหละนะครับทุกคนก็เกินคุ้มแล้วนะครับ ก็ ลิงก์ก็จะอยู่ในคอมเมนต์เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม